สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือเห็นสภาพนะคะ ก็อาบน้ำสระผมมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการน่ากินทุกอย่างกันอีกแล้วเป็น EP 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ นั่นก็คือชาดาดา
อย่าเห็นยายอย่าเห็น
<laughs> ไมโลผงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไมโลผงค่ะ ไปนิดนึง มันเป็นไมโลที่เป็นน้ำร้อนนะคะ เป็นไมโลร้อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวฝากถือให้นะคะ มาบังค่ะบัง อ๋อ อันนี้นะคะ เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ผงไมโลไปก่อนนะคะ พอบอกนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็เป็นน้ำร้อนนะคะ ใส่แล้วใช่ไหมคะ
ใส่ในแก้วไมโลใส่ในแก้ว
อ๋อได้ค่ะ ก็ ใส่แล้วนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยนะคะ ก็คือคุณยายแจ่มจันทร์นะคะ ซึ่งคุณยายบอกว่าไม่อยากเห็นหน้านะคะ แต่ไม่เป็นไร หอมมากเลยค่ะ เทไปเลย
ใส่น้ำตาลช้อนครึ่ง
แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ
ช้อนหนึ่งด้วยค่ะช้อนหนึ่ง
ใส่ในแก้วใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ให้เห็นในแก้วด้วยค่ะ นี่แล้วก็ชิบ แล้วก็ไปเอาน้ำร้อนนะคะ นี่ตรงนี้เลย
กดลงมาเดี๋ยวยายบอก
ตรงไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่
กดตัวลงไปเลยเหรอ
ใช่ อีกนิดอีกนิดพอละค่ะพอละค่ะ
โอ้ยร้อน
พอละค่ะ แล้วก็เอามา คนคนกับช้อน
คนให้เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะตั้งเองเลยค่ะยายไม่ต้องลำบากแล้ว เย้ดีใจไหมคะ แต่จะเห็นนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ โอ้ย นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ไมโลที่เป็น กาแฟแล้วนะคะ นี่ใครทำก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะแต่หนูมีคนดูแลอยู่นะคะก็คือคุณยาย นี่ เห็นไหมแก้ว โอเค อย่างต่อไปนะคะเราจะมา ชงกันเลยค่ะเพื่อนๆแต่ก่อนที่จะชงขอเวลาตั้งกล้องสักแป๊บหนึ่ง นี่ โอ้โหควันขึ้นเลยค่ะแล้วก็คนช้อนนี้ใช่ไหมคะยาย
จ้ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เห็นยายด้วยนะคะไม่เป็นไร อย่างต่อไปนะคะก็มาคนกันเลย อาจจะหกนิดนึงนะคะ อ๋อต้องคนตรงนี้
คนนานค่ะ
โอ๊ย
นานนะคะ
นะคะ
ไข่ลวกแล้ว
เพื่อนๆเห็นควันไหมคะ คนให้เป็นฟองนะคะเพื่อนๆ คุณยายนะคะก็จุดเตาแก๊สไปนะคะ ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนช้อนนะคะเป็นช้อนกิน นี่ช้อนนี้ นี่เราจะใส่เป็นช้อนชานี้นะ ช้อนใหม่ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ไมโลที่เป็นน้ำร้อนแล้วนะคะมาเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดู นี่ค่ะเพื่อนๆหนูไม่สามารถเอามือตั้งขึ้นได้นะคะเพราะว่ามันร้อนค่ะนี่เห็นไหม เดี๋ยวหนูจะชี้ให้ดูนี่ อันนี้เลยตามมือหนู นี่ เห็นสีน้ำตาลที่อยู่ในแก้วไหมคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ไม โลที่เป็นน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวเอาไปตั้งเลยนะคะ
ค่ะ
นี่น่ากินมากเลย เพื่อนๆจำคลิปที่แล้วได้ไหมคะว่า วัตถุดิบมันคุ้นๆอยู่ ก็จะคุ้นๆใส่นมข้นหวานเลยค่ะ
ได้ค่ะนิดๆค่ะ
นิดนึงนะ เพื่อนๆก็เห็นว่าหนูทำเหมือนไมโลคิวที่ คลิปที่แล้วเลยนะคะ ทำไมโล นี่ค่ะเราจะใช้นมข้นหวานนะคะ ทำไมโลนะคะ นี่ นมข้นหวานตาอะไรก็ได้นะคะจะเป็นตามะลิ ตาอื่นก็ได้นะคะใส่แล้วก็คนกัน โอเคพอละ เพื่อนๆก็ใส่นมข้นหวานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่อย่าใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้นนะคะ นี่ และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาคน นมข้นหวานกับไมโลที่เราทำไว้นะคะ ให้เข้ากันนะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าติดผงไมโลส่วนหนึ่งบ้าง ได้ยังคะ โอเคนี่ ได้แล้ว ชะดาดา หนูไม่สามารถเอียงได้นะคะ มันจะหก นี่เป็นแบบนี้ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมเลยได้ไหมคะคุณยาย ช้อนนี้ชิมไหม
ได้หมดลูกดื่มเลย
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าเมนูนี้จะ ผ่านไหม แต่ก่อนอื่นนะคะ มันยังร้อนอยู่เลยค่ะ เพราะว่า มันมีควันนะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะก็คือสาเหตุที่ร้อนนะคะ เพราะว่า ตัวน้ำร้อนนะคะ มันจะร้อน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เราใส่นมข้นไปแล้วนะคะ บางคนนะคะ นมข้นเวลาเราทำนะคะ อาจจะแช่ตู้เย็นไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ควันมันยังขึ้นอยู่นะคะ ขอให้ควันนะคะ ขึ้นน้อยลงน้อยลงนะคะ คิดว่าชิมได้ยังคะ แต่มันยังร้อนอยู่นะ
ดื่มนิดๆช้อน
โอเค โอเค ดื่มนิดนึงนะคะ
เบา
ไม่กล้าโดน
ๆเดินเลยเป็นไร
ก็
หวานไหมคะ
โดนนิดๆนะคะ เดี๋ยวขอชิมอีกนิดนึงนะ
หวานไหม
โอ้ย มันโดนตรงนี้ค่ะ ระวังด้วยนะคะ ถ้าใครเพิ่งทำไมโลนะคะ ต้องระวังร้อนนิดนึง รสชาติของไมโลนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนไมโลคิวจริงๆเลย
อืม
เป็นน้ำร้อนนะคะ เหมือนไมโลคิว ก็คือรสชาติมันจะออกหวานๆ แล้วก็ขมนิดนึง เพราะว่า เราใส่ตัวผงไมโล แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ น้ำร้อน แล้วก็นมข้นหวานนะคะ มันเลยทำให้ หวานหอมอร่อยเป็นไมโลร้อนอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวหนูจะลองชิมอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ต้องชิมนิดนึงก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นปากจะลวก อร่อยดีค่ะ ทำไปประมาณสัก แค่นี้นะคะ แต่ ไมโลคิวที่หนูทำไปเมื่อวานที่แล้วนะคะ ก็ มันยังแข็งอยู่ค่ะ ไม่กล้าชิม อร่อยมาก หวานหอมร้อนอร่อยค่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการน่ากินทุกอย่างนะคะ ในเมนูไมโลร้อนค่ะ ซึ่งใครอยากให้ทำโอวัลตินร้อนหรือกาแฟร้อนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างที่ดูอยู่ได้เลยนะคะ แต่คลิปนี้หนูเอามาแค่ไมโลก่อนนะคะ โอเคไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย